โอมอภิวัน สะทา ปรธาดาอุปติพระจิตบิดอนามะอนุปมะภวะสังคยาโส ทัปปะระมะนิรามยะนิรันตระอนันตโย เนรมิตจิตวิสาปรมาออุมะพินะทะเย โอมกราบกรานพระบิดา ผู้สถิตแห่งจิตเราขอทรงดลบันดาลปาฏิหาริย์ประทานพลังงานไร้ขอบเขตนำพาจิตวิญญาณทั้งปวงสู่ความสำเร็จถึงพร้อมหลุดพ้นทุกข้อจำกัดแห่งชีวิตและกาลเวลา โมมสิทธิสิริศักดิ์กราบกรานปรเมศวรปรมาจิตมหาฤทธิสภาปัญญากราบวิงวอนขอพระพรปิตฤศักติสทาสัมฤทธิ์โมกสะปารมาภะเลเต โชมอภิวัน สะทา ปรธาดาอนันตพา ธประทา โอมขอกราบสรรเสริญนมัสการ พระบิดา ปรธาดา ผู้ยิ่งใหญ่ พระจิตบิดรผู้ทรงปราศจากรูปไร้ขอบเขต ไร้มลทินทรงสภาวะอันบริสุทธิ์สมบูรณ์ผู้เป็นจิตวิญญาณอันสูงสุด คุ้มพลังแห่งพลังศักดิ์สิทธิ์ไร้ที่สิ้นสุดและปกคลุมทุกจักรวาลพระองค์คือความศักดิ์สิทธิ์ อันสมบูรณ์สูงสุด หอมก่อนรับรานพระบิดา ผู้สถิตนิรันดร์ในจิตเราผู้ไร้น้ำไร้สิ่งเปรียบปานและดำรงอยู่นิรันดร์พระองค์คือผู้เนรมิตปาฏิหาริย์ทรงประทานพลังงานอันไร้ขีดจำกัดผู้ทรงนำพาจิตวิญญาณทั้งปวงสู่ความสำเร็จสมบูรณ์ในทุกกาลเวลา ขอกราบนมัสการพระปรเมศวราผู้ทรงสิทธิ์ทรงสิริทรงศักดิ์พระผู้เป็นจิตสูงสุดทรงฤทธิ์ยิ่งใหญ่และเปี่ยมด้วยปัญญาขอกราบวิงวอนให้เราได้รับ พ่อแห่งพระพงทานอยู่เสมอเพื่อการหลุดพ้นจากข้อจำกัดทั้งปวง และเข้าถึงภูมิพลังสูงสุดแห่งพระองค์ ขอนมัสการสรรเสริญตลอดกาลแด่พระบิดาปรธาดาผู้ทรงพลังอนันต์ไร้ขีดจำกัด ผู้ประทานการตัดตราสูงสุด โอม โอม